เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์วันนี้รอบค่ำครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่กำลังเป็นกระแสให้พูดถึงในช่วงเย็นนี้กันเลยกับการที่ INEOS ซึ่งน่าจะถังแตกพอสมควรครับตั้งแต่กลางปีก่อนเป็นต้นมาล่าสุดนะครับวันนี้ทางแมตต์ลอตันนักข่าวคนดังของเดอะไทม์สื่อดังของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่า INEOS ที่นำโดยเซอร์จิม แรตคลิฟกำลังหาทางยกเลิกข้อตกลงการสนับสนุนมูลค่าหลายล้านปอนด์เลยครับกับทางสเปอร์ก่อนกำหนดเนื่องจากเซอร์จิม แรตคลิฟยังต้องการที่จะลดการลงทุนในด้านกีฬาในหลายภาคส่วนลงหลังจากที่พวกเขาให้การสนับสนุนด้านกีฬาอย่างเต็มที่มาโดยตลอด นอกจากนี้ต่อเรื่องดังกล่าวครับทางไมค์คีแกนนักข่าวที่คลุกวงในและก็เด่นกับข่าวเชิงในสโมสรเผยว่า INEOS ดูเหมือนจะสูญเสียสภาพคล่องตัวทางการเงินหลังจากเซอร์เจมส์ แรตคลิฟใช้เงินไปกว่า 1,250 ล้านปอนด์ซื้อหุ้นจำนวน 27.7% ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเมื่อปีก่อนแต่ที่มันกระทบกว่านั้นครับก็คือการที่ทั้งธุรกิจเคมีภัณฑ์ในยุโรปรวมถึงทั่วโลกนะซบเซาลงเป็นอย่างมากและโดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มต้นปี 2025 เป็นต้นมาไหนจะรวมถึงเพดานภาษีที่พุ่งขึ้นสูงอีกต่างหากด้วยครับและในรอบ1ปีที่ผ่านมาหลังจากเซอร์จิม แรตคลิฟได้ซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบริษัท INEOS ก็ได้ทยอยยกเลิกเงินค่าสปอนเซอร์ให้กับทีมกีฬาต่างๆที่เคยสนับสนุนอยู่ทั่วโลกซึ่งไม่นานมานี้ครับก็เพิ่งจะมีข่าวกับทีมรักบี้ของออสเตรเลียและล่าสุดหมาดๆวันนี้เลยครับกำลังเจรจายุติการเป็นสปอนเซอร์ให้กับสเปอร์ที่สัญญาที่เซ็นกันไว้จะหมดลงในปี 2027 ด้วยซึ่งหลายคนก็น่าจะคุ้นกันนะครับหากใครดูเวลาสเปอร์ได้เล่นในบ้านตรงซุ้มม้านั่งสำรองนะก็จะเห็นโลโก้ของ INEOS อยู่ที่หัวเบาะม้านั่งสำรองด้วยครับ เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์การคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อาโมริมจากทางไทโรนมาเชลนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากกับอนาคตของอาโมริมหลังจากนี้ครับกับปัจจัยหลายๆอย่างที่ส่งผลให้เขานั้นได้ไปต่อกับทีมได้นานแค่ไหนหลังจากมีผลงานเริ่มต้นกับทีมไม่ค่อยจะดีนักโดยเฉพาะผลงานในลีกและถึงแม้ว่าเขาจะพาทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลยุโรปรายการยูโรปาลีกไปแล้วก็ตามทั้งนี้ต่อเรื่องดังกล่าวนะครับทางไทโรนมาชอได้วิเคราะห์ไว้3เหตุผลกับการที่ INEOS จะเลือกเดินหน้าต่อกับรูเบน อาโมริมหรือไม่เอาไว้ดังนี้ครับ 1 หากว่าผลงานจบซีซั่นนี้ยังไม่กระเตื้องอันดับยังเกาะอยู่กับกลุ่มทีมที่กำลังหนีตายแบบในตอนนี้งบสำหรับเสริมทีมตอนซัมเมอร์อาจจะไม่มากนักเพราะว่า INEOS คงจะลดความเชื่อมั่นในฝีมือของอาโมริมลงไปพอสมควรว่าเขาจะเหมาะในการคุมทีมระยะยาวหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับตลาดสำหรับระบบการเล่นหลัง3ค่อนข้างจะแคบด้วยและหากทีมต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งกลับมาใช้กุนซือที่เล่นหลัง4ความต่อเนื่องจะขาดหายไปแต่ทั้งนี้งบที่บอกไม่มากก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า200ล้านปอนด์ด้วยกันครับ 2 หากรูเบน อาโมริมพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกสำเร็จงบเสริมทีมก็จะเพิ่มตามไปด้วยเนื่องจากสโมสรจะได้กลับไปเล่นรายการใหญ่อย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับผลงานในลีกของอาโมริมจะถูกตัดสินอีกครั้งในเดือนตุลาคมของปีหน้า 3 หากว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทรงนี้ต่อไป INEOS จะยังไม่ปลดรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้นะครับ เพราะนี่คือซีซั่นที่ทำสัญญาใจกับอโมริมไว้แล้วว่าให้ทดลองทีมให้เต็มที่ แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะไม่โดนปลดหากว่าทีมยังไม่ชนะเรื่อยๆแบบนี้ครับ อย่างไรก็ตามจุดสำคัญคือเขาจะถูกพิจารณาอีกครั้งเมื่อถึงเดือนตุลาคม หรือว่าประมาณเกมที่ 10 ของซีซั่นหน้า ซึ่งหากสโมสรพิจารณาแล้วว่าไปไม่รอดจริงๆ ก็จะถูกปลดออกจากตำแหน่งทันทีครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าจอมเทคนิคของสโมสรนะครับที่ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าระบบการเล่นของรูเบน อาโมริมที่ปรับมาจาก 4-2-3-1 เป็น 3-4-2-1 ให้กับแมนยูไนเต็ดนั้น จะทำให้ 2 กองหน้าของทีมอย่างราสมุส ฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่กลายเป็นนักเตะที่ถูกใช้งานไปอย่างเปล่าประโยชน์ ไม่สอดคล้องกับความสามารถที่ทั้งคู่นั้นมี แถมก็ยังเป็นตัวทำลายความสามารถและก็พัฒนาการของทั้งคู่ด้วย ซึ่งดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับได้กล่าวถึงประเด็นนี้ผ่านทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นเอาไว้ว่า พวกเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นราสมุส ฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่ถูกตัดสินจากวิธีการเล่นในระบบนั้น และเราก็มองว่าเหมือนพวกเขาทำได้ไม่เต็มที่ แต่มันก็เป็นเพราะระบบการเล่นไม่เหมาะกับพวกเขา หรือว่าได้เล่นผิดตำแหน่งต่างหาก คุณสามารถย้อนไปดูโจชัวเซิร์กซี่ได้ เขาเล่นผิดตำแหน่ง เขาวิ่งไปทั่ว ดูเหมือนเป็นคนหลงทาง ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้ความสามารถที่ดีสุดของเขาได้เลย เช่นเดียวกับราสมุส ฮอยลุน เขาเสียพละกำลังทั้งหมดไปกับการวิ่งไปกลับ ในการปิดพื้นที่ต่อเล่นเกมรับ เพราะว่าความเป็นจริงน่ะแผงกองกลางอยู่ห่างจากกันมากเกินไป เมื่อเขาลงมาปิดช่องว่างให้กับทีม แต่เมื่อใดที่ทีมต้องเล่นเกมบุกไปข้างหน้า เขาก็ได้เสียพละกำลังทั้งหมดไปแบบเปล่าประโยชน์จากจุดนั้นไปแล้ว นอกจากนี้เรายังได้เห็นว่าวิงแบ็กทั้งสองฝั่งบางทีก็ต้องเสียพลังงานของพวกเขาจากการที่ต้องวิ่งขึ้นลงตลอด บางทีเพิ่งจะเติมขึ้นสุด แต่ถ้าว่าแดนหน้าเสียบอลโดยที่แดนกลางไม่สามารถเข้ามาช่วย cover พื้นที่ได้ เราได้เห็นแบบนี้หลายครั้ง ซึ่งผมว่ามันไม่ปกติ เห็นได้เลยว่านักเตะปรับตัวเข้ากับแผนไม่ได้ และความมั่นใจจะค่อยๆหายไปเมื่อคุณแพ้เรื่อยๆ ซึ่งแมนยูไนเต็ดกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของตีโบกูตัวผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับที่ตอนนี้ถูกยกให้เป็นมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันโดยเจ้าตัวครับนี่มานั่งสัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์ในรายการริโอมิดซึ่งมันก็มีอยู่คำถามหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือการที่ริโอเนี่ยรู้มาว่าติโบกูตัวเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงเกือบได้ย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วด้วย ซึ่งกับเรื่องนี้ครับติโบกูตัวได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ผมเริ่มทำผลงานได้ดีกับเก๊งมีความสนใจจากหลายสโมสร และอย่างที่คุณบอกว่าผมเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมผมก็ยังติดตามพวกเขาเพราะว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ด้วย แต่ตอนนั้นพวกเขาเซ็นสัญญากับทางดาบิดเดเคอานั่นทำให้เส้นทางของผมแตกต่างออกไป เชลซีในเวลานั้นมีโปรเจกต์ที่ดีสำหรับผมในระยะยาวเช่นกัน และเพราะว่าดาบิดเดเคอากำลังจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเลยทำให้เส้นทางของผมได้ย้ายไปที่แอตเลติโกมาดริดแบบยืมตัวด้วย และผมก็คิดว่าที่นั่นมันทำให้ผมเป็นผู้รักษาประตูอย่างในทุกวันนี้ได้ จากนั้นครับริโอก็ได้ยับไปประมาณว่านายไม่อยากจะลองทำตามความฝันดูหน่อยเหรอประมาณ The Last Dance ด้วยการย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพ ซึ่งทางติโบกูตัวนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าผมมีสัญญากับเรอัลมาดริดแต่ผมจะลองคิดดูนะ เพราะว่าอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีหากเราคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกสักครั้งหนึ่งผมอาจจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ และเราก็ต้องมารอดูกัน เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเลนี่โยโรปราการหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีของทีมนะครับโดยเจ้าตัวได้เปิดใจถึงการได้ร่วมงานกับรูเบน อาโมริมที่เขามั่นใจว่าจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ตามที่กุนซือชาวโปรตุเกสคาดหวัง เพราะว่าในตอนนี้ครับมันยังไม่ใช่ศักยภาพที่แท้จริงของเขาแบบ 100% พร้อมกันนี้เลนี่โยโรก็ยังยอมรับว่ารู้สึกดีที่ได้รับคำชมจากอาโมริม ถึงแม้ว่าเขาเองจะทราบดีว่ายังเล่นได้ไม่ตามที่กุนซือคาดหวังก็ตามครับโดยกับเรื่องนี้เลนี่โยโรได้ให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมที่รูเบนอาโมริมกล่าวชม นี่เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากๆ และผมอยากจะทำในสิ่งที่เขาพูดเวลาอยู่ในสนามด้วย ผมมั่นใจในเรื่องนี้และบางทีผมยังไม่ได้แสดงความสามารถแบบเต็ม 100% ออกมาเลย แต่ผมรู้ว่าเมื่อถึงเวลาและมีประสบการณ์ ผมจะทำแบบนั้นได้อย่างแน่นอน ผมได้รับคำเตือนก่อนจะมาที่นี่เรื่องสื่อในอังกฤษที่มักจะใส่รายละเอียดมากเกินไปและก็เกินความเป็นจริง แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ อย่างเรื่องของรูเบนอาโมริมโค้ชของเรา เขาไม่เคยสร้างปัญหาในแคมป์ของเราเลย เขามีความเป็นกันเองสูงมาก ซึ่งเมื่อผมดูข่าวพวกนั้นรายงานกันไปคนละเรื่องเลยล่ะ การได้ร่วมงานกับเขาถือเป็นเรื่องดี ผมได้คุยกับเขาเมื่อเขามาที่สโมสร และผมก็คิดว่าเขาคือโค้ชที่ดีมากๆ ที่ชอบพูดคุยกับเหล่านักเตะ และก็จริงจังกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเตะกับโค้ชเขาเข้าใจเราอย่างมากเพราะว่าเขาเคยเป็นนักเตะมาก่อน ดังนั้นเขาจึงรู้ดีเกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณสามารถมีได้เมื่อได้ลงเล่นหรือว่าไม่ได้เล่น และเมื่อคุณมีเกมที่ไม่ดี เขาก็รู้วิธีจัดการกับเรื่องพวกนี้ และผมก็คิดว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในด้านแท็กติกเขาอยู่ในระดับสูง เขาไม่มีเวลาฝึกซ้อมมากนักเพื่อเรียนรู้ทุกอย่าง แต่เขาพยายามให้ข้อมูลทุกอย่างก่อนเกมเพื่อให้เราเน่ะเป็นทีมที่ดีสุดในเวอร์ชัน 100% เรารู้ว่าเขาอยู่กับเราและเราอยู่กับเขา ดังนั้นมันจึงเป็นการร่วมงานกันที่ดีมากๆ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ